เด้อวันนี้แล้วเด้อวันนี้เด้อเ,เ,เอาไปถวายเป็นผาปลา,าศาสต์ผาปลามมอนเนาะ Pepe tu Pepe kan? Binh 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 nhanh. Binh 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 là binh mà binh nha, binh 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 เบอบ่นี terror, society, <wh> os, ่มาเบ่งเด้อสมัคีกันเด้อพี่น้องเด้อ้อมีความชมาคี้เออยุวัเด้อน่ะมาเด้อไม่เบิงเบ่งเดอาบุญนกันเดอพี่นองมันบงบงร่างประดบประดาการประดบประดาเอ้ยยงนี่เอองามงามันี่อันนี้เสียไปไปผาป่าอิจเไปผาป่าาเวลาตัวไม้ดอก เรา่อสายอนด้วยคอบที่าคับรย์สบายดีน่นี้คว่าด้ลงมาหน่เนาะเพื่อว่าจะได้เอาไปทอดปลาทำี่อว่ารงเนาะตัวเาจะมีปลาไมตาม่มอนเนาะีว่าจะปากันไปร้อมด้วยอกมีพี่พนอยหายกลหลายคนี่้องงมา กันเด้เบิงเด้อเดอังหวัประาย่องนี่จะูตำนานงานหกตางคนนอกกันเนด็กมินมากพูดกันเดืเอที่หนเบิอึมมันนี่สิเดามาเบงเครื่องของทีบาออกตุนเนี่ย่กระจอด้่ามะมู่เนาะ ที่ได้ไปไปถวายอยู่งานผาปลาที่บ้านป่ากล้วยเนะาะเมืองใส่ผ้ท้องคนละต่างแขวงคนละน้องเป็นแขวงขมวเนี่ยชือว่านี่ก็บที่ได้อยู่รถนึงสะพอเป็นเครื่องเนาะมีผ้าหม่มมีหมอนอยู่ในนีนน้แต่ก็มีทั้งสารเนาะสารนี่ก็ที่ได้อยู่ ม่านอีกรถนึงเนะเาะมีท่งน้ำเด่มน,ดน,นี่เด้นี่แมนจะได้ไปถวายเป็นผาปลาสาสผาปลาหมอนเนาะแต่พอปีนี้ถือว่าจะได้เห็ดไปต่างแขวงเนาะ ดับไม่ดาเนาะวันนี้แล้วเลยหน่วยหนึ่งเด้อนี่นเด้อมึงเด้อ ตงแต่งผ้าเพ้น่ีหอมมต้นม่งเห็ดเพ้นตัวนี้เพ้นต้ดีอเ,เออคอยโอยอดอ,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 อันนี้เอขั้นมังเบ้ง,บงไงนี่ขันมังเบ้งไง cái nhảy rất à

น้ำกองผาปลาเดี๋ยวไปคนละไปทอดติดตามแขวงมันเด้อน้าบุญน้ำกันเด้อบีญเด้อเน่บุญนี่แล้วเด้อบีญเด้อแล้วแล้วเด้อผุนผุนโองนห นี่นี่อันนี้มันไม่ออกค่ำคนเด้อนี่เด้อนี่คนก็มถทายคนก็มาเหตุเนาะเหตุน้ำกันย้อนแล้วบ่ได้ว่าอกมุกขมุมไปหาดอกใหม่ดอกต่อมางามแล้วนี่ดอกใหม่แล้วแล้ววันนี้นี่งามเลยเด้อบ่ได้เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้าถูกอยู่ในวัดนี่ว่าจำเหมนี่นี่มาตัดมาอยู่นี่เนาะถือว่ามาไหวอยู่ในนี่มื่นละเกี่ยมสิเดาออกเดินทาง อาง่ามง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 ามสดสวยงดงามงามหูงามตาเด้